สายตรวจเนี่ยนะครับไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์แล้วเหมือนว่าจะมีปัญหาก็เลยจอดถามครับว่ามีปัญหาอะไรจะได้ช่วยเหลือ
โอ้ใส่ใจประชาชนมากดีดีมากค่ะ
เนาะ เอาไปดูเหตุการณ์นี้เลยครับ
สตาร์ทไม่ติดค่ะ
อ้าวทำไมรถตันไม่ติดอ่ะ
หนูก็ไม่รู้
อ้าวอยู่ดีมันก็ไม่ติดเลยหรือว่ายังไง
มันติดมันไม่ติดมาพักนึงแล้ว
เฮ้ยแล้วตอนก่อนหน้านี้มามันยังติดอยู่ใช่ไหม
ติด
แล้วมาทำอะไรแค่คนเดียวอ่ะ ฮะ อกหักผลของการอกหักเราก็สตาร์ทไม่ติดนะ
10ตำรวจตรีธนากรก็ไปกับคู่หูตำรวจนี่แหละระหว่างทางฮะไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งครับจอดอยู่ริมถนนมอเตอร์ไซค์นี่มันน่าจะมีปัญหาเอ้าลงไปช่วยแล้วกันก็ไปถามมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคนที่ขี่บอกว่ารถมันสตาร์ทไม่ติดเดี๋ยวช่วยแล้วกันเนี่ยฮะก็ไปช่วยสตาร์ทกระทืบไปทีเดียวติดเลยถามอีกฮะมาทำอะไรคนเดียวหนูอกหักบอกว่าโอ๊ยตายแล้ว
สตาร์ หนูอก อ๋ออันเนี้ยต้องชื่นชมคุณพี่ตำรวจนะท่านก็แบบว่าใส่ใจประชาชนมากๆ
ใช่